และที่แบงก์ชาติเขาไม่เห็นด้วยมากที่สุดคือไม่อยากให้รัฐบาลไปกู้เงินจากธนาคารออมสิน รัฐบาลเศรษฐาประกาศว่าจะขยาย ตัวเลขเพิ่มตัวเลขการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวม คำว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมเนี่ยเขาชอบใช้คำว่า ตัวเลข GDP ผลิตภัณฑ์มวลรวมก็คือประเทศไทยนี่ทั้งผมทั้งท่านทั้งเจ้าสัวทั้งคนจน ทั้งคนชั้นกลางนี่ร่วมกันผลิตร่วมกันใช้แรงงานร่วมกันหา ทำมาหาเลี้ยงชีพให้มันเกิดการหมุนเวียนขยายผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาเรียกว่า GDP ท่านทั้งหลายครับ <coughs> ทุกธนาคารทุกสถาบันการเงินได้ประกาศมาพร้อมกันแล้วว่า ลด การคาดหมาย การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยลง ไม่ได้ลดถึง 1% หรอกครับลดเกือบครึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะลดต่ำลง นั่นหมายความว่า เศรษฐกิจของประเทศไทยจะไม่พุ่งทะยานอีกแล้ว เศรษฐกิจจะไม่ขยายตัวอีกแล้ว เพราะ ปัจจัยการส่งเสริม ปัจจัยที่จะดึงเงินทุนจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยไม่มี แค่เรื่องค่าไฟนี่เขาก็ไม่มาแล้วครับ ค่าไฟประเทศเวียดนามนี่2.50 บาท ทั้งไฟบ้านทั้งไฟอุตสาหกรรมเนี่ย ค่าไฟในประเทศไทยนี่ถึงแม้แต่ลดแล้วเหลือ3.99 บาท ก็4 บาทนั่นแหละครับ แต่ไฟฟ้า ที่ใช้เกี่ยวกับธุรกิจอุตสาหกรรมนี่ ตอนนี้เนี่ย5 บาท 6 บาทนะครับ ค่าไฟเราแพงกว่าประเทศเวียดนามนี่3 เท่า เอาแต่เรื่องค่าไฟนี่เขาก็ไม่มาแล้ว น้ำอีก น้ำประปาเราก็แพงแพงกว่าเขาอีก EEC จึงไม่ได้ผล นี่ที่พลเอกประยุทธ์ทำเนี่ย ปัจจัย ที่มันเกิดขึ้นพร้อมกันตอนนี้ก็คือ 1ขาดการหมุนเวียนเงินในประเทศ นี่มันมีปัญหาซ้อนนะครับ 2ค่าเงินลดน้อยลงหรือค่าเงินเฟ้อ เงินหายาก แถมค่าเงินก็อ่อนด้วยนี่มันเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นและมันสุ่มเสี่ยงที่เกิดอันตรายต่อการล่มสลายทางเศรษฐกิจเหมือนปี 40ที่แบงก์ชาติเขาเตือน และที่แบงก์ชาติเขาไม่เห็นด้วย มากที่สุดคือไม่อยากให้ รัฐบาลไปกู้เงินจากธนาคารออมสิน <laughs> อันนี้พูดแบบตรงไปตรงมานะ กรรมการผู้จัดการธนาคารออมสินฟังผมไว้ ประธานบอร์ดออมสินและกรรมการบอร์ดทั้งหลายนี่ ฟังผมไว้ ธนาคารออมสินมีสภาพคล่องอยู่2 ล้านล้าน ก็คือเตรียมให้คนมาถอนเงินเนี่ยใครจะมาถอนเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยเตรียมไว้อยู่2 ล้านล้าน แต่ ถ้าหากว่า รัฐบาล บีบเอาเงินจากแบงก์ออมสินออกไป 560,000 ล้านหมายความว่า เงิน1 ใน 4ที่ธนาคารออมสินมีอยู่ จะหายไปทันที หายไปทันทีนะครับ เขามีความวิตกกังวลว่า ถ้าเงินที่เรามีอยู่4 บาท หรือเรามีเงินอยู่100 บาทนี่ หายไปทันที25 บาท มีเงินอยู่2 ล้านล้าน หายไปทันที500,000 กว่าล้านบาทเนี่ย มันจะเกิดภาวะความตื่นตระหนก จากวิกฤตเศรษฐกิจที่มันมีอยู่ให้กลับไปย้อนดูเหตุการณ์ คนแห่ถอนเงิน จากธนาคารนครหลวงไทยก่อนเกิดวิกฤต เศรษฐกิจปี 40 คนแห่กันไปถอนเงิน ออกจากธนาคารนครหลวงไทยเนื่องจากไม่เชื่อมั่น เพราะธนาคารนครหลวงไทย มีหนี้ เสียจำนวนมากคนแห่ไปถอนเงิน ธนาคารนครหลวงไทยแก้ปัญหา โดยการเชิญ ท่านประธานองคมนตรีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ให้ไปเปิดบัญชีเพื่อสร้างความเชื่อมั่นท่านไปดูข่าวเก่าๆได้แต่ ก็ไม่สามารถทัดทาน ความตื่นตระหนก ของพี่น้องประชาชนที่ไปแห่กันถอนเงินออกจากธนาคารนครหลวงไทยในเวลานั้นได้ เขาไม่อยากให้เหตุอย่างนี้นี่มันเกิดขึ้น กับธนาคารออมสิน อยู่ดีไม่ว่าดีเงินหายไปมีเงินอยู่2 ล้านล้านเงินหายไป560,000 ล้านวับ แล้วเกิดประชาชนไม่เชื่อมั่นแล้วครับเกิดกระแสข่าวลือแล้วครับคนก็แห่กันไป ถอนเงินออก แบงค์ล้มนะ เขาไม่ต้องการให้ธนาคารออมสินล้ม เขาจึงไม่อยากให้รัฐบาลไปเอาเงิน จากธนาคารออมสิน560,000 ล้าน เอามาแจกคน เพราะเขารู้ว่าแจกไปแล้วมันก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเงิน500,000เนี่ยแทนที่จะกลับมาสู่ประชาชนมันไปอยู่กับเจ้าสัวไม่กี่ตระกูลที่ขนโยกย้ายเงิน ออกไปฝากที่ต่างประเทศแล้วพวกนี้มันไม่มีเงินฝากในธนาคารไทยนะ ฝาก HSBC ฮ่องกงเซี่ยงไฮ้แบงก์ฝากธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ฝากธนาคารซิตี้แบงก์อยู่สิงคโปร์เขาไม่ได้ฝากเงินในประเทศไทยนะครับ นี่เรากำลังเอาระบบเศรษฐกิจ ของประเทศ เอาแบงก์รัฐ ก็คือออมสินนี่ถ้าจะเอาเงินออมสินจริงเนี่ยเอาไปเสี่ยงมากเลยกับโครงการแจกเงินประชาชนคนละ 10,000 บาท ท่านเห็นความล่มสลายของ อาร์เจนตินาไหมครับ ที่เกิดขึ้นน่ะล่มสลายอ่ะเงิน ไม่มีใครเชื่อ ท่านเห็นประเทศร่ำรวยอย่างเวเนซุเอลาผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลกเนี่ยติด1 ใน 5นะครับ วันนี้เงิน มีค่าน้อยกว่ากระดาษ ชำระที่ใช้เช็ดก้นอีก ท่านเห็นไหมครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยเขามีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้เขาก็ไม่ต้องการให้ประเทศเรานี่ตกอยู่ในสภาพ ที่มันจะเดินหน้าไปอย่างนั้น แล้วท่านเห็นความล่มสลายของการใช้ระบบดิจิตอลของฮอนดูรัสไหมครับ เขาก็ไม่ต้องการให้ประเทศนี่เดินหน้าไปสู่การล่มสลายที่เอาเงินดิจิตอลมาใช้เหมือนที่ฮอนดูรัสกำลังเจออยู่ในวันนี้